สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 55 นะครับ โจทย์กำหนดให้ z1 และ z2 เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ absolute z1 บวก z2 เท่ากับ 3 และ absolute z1 ลบ z2 เท่ากับ 1 เมื่อ absolute z แทนค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน z ค่าของ absolute z1 กำลัง2บวก absolute z2 กำลัง2เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของถ้าคนทำมาสักพักหนึ่งจะเห็นเลยชัดเจนว่าเราคงจะต้องยกกำลังสองสองข้างนะครับตัวนี้ เรามี 2 ตัวนี้อยู่ ถ้าพี่แบงค์ทบทวนสูตรให้นิดนึง เราบอกว่าปกติ absolute z ยกกำลังสองเนี่ยนะครับ มันคือ z คูณกับ z bar เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็น absolute z1 บวก z2 เนี่ยนะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองอย่าลืมนะครับว่ามันคือ z1 บวก z2 คูณอยู่กับ z1 บวก z2 ทั้งหมดบาร์นะครับ อย่าไปผสมกันกับเรื่องกำลังสองสมบูรณ์ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่ามันคือ z1 บวก z2 ถ้ายกกำลังสองสองข้างนะ ลืมบอกไป คูณกับ z1 บวก z2 บาร์เท่ากับ 9 ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น z1 บวก z2 นะครับ คูณอยู่กับ z1 บาร์เนี่ยสามารถแจกแจงได้ทุกกรณีทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหารนะครับ ก็เลยกลายเป็น 9 แบบนี้ เอาคูณกันออกมาก็เลยกลายเป็น z1 คูณ z1 บาร์บวกกับ z1 คูณ z2 บาร์บวกกับ z2 คูณ z1 บาร์บวก z2 คูณ z2 บาร์เท่ากับ 9 ตัวนี้ z1 คูณ z1 บาร์ก็เลยกลายเป็น absolute z1 กำลังสองบวกกับ z1 z2 บาร์บวกกับ z2 z1 บาร์บวกกับ absolute z2 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 9 เก็บเป็นสมการที่ 1 ก่อน ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าเอาตัวนี้มายกกำลังสองบ้าง ก็คงจะทำอยู่ในรูปแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น absolute z1 ลบ z2 บาร์ทั้งหมดยกเท่ากับ 1 ตัวนี้ก็แตกออกมาทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับโอเค แล้วก็คูณกันออกมา z1 คูณ z1 บาร์ลบ z1 คูณ z2 บาร์ลบ z2 คูณ z1 บาร์แล้วก็บวก z2 z2 บาร์มีค่าเท่ากับ 1 ตัวนี้ก็เลยได้ absolute z1 กำลังสองลบ z1 z2 บาร์ลบ z2 z1 บาร์บวก absolute z2 กำลังสองเท่ากับ 1 เป็นสมการที่ 2 ดังนั้นถ้าพี่แบงค์บอกว่าแบงค์เอาสมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 เข้ามานะครับ เพราะว่าโจทย์อยากได้ f z1 z2 แปลว่าพี่แบงค์สามารถเอา 2 ตัวนี้ ถ้าบวกกันมันจะตัดกันไปถูกไหมครับ มันจะกลายเป็น 2 absolute z1 กำลังสองบวกกับ 2 absolute z2 ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 9 บวกด้วย 1 ซึ่งก็คือ ดังนั้นถ้าดึง 2 ตัวร่วมเอา 2 ตัดตลอดนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 5 ฝั่งนี้ก็เลยกลายเป็น absolute z1 ทั้งหมดกำลัง2บวก absolute z2 ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็แค่นี้เอง แต่จริงๆแล้วเพียงอยากจะให้เราจำสูตรตัวการกระจายค่าสัมบูรณ์ตัวนี้ให้ได้เลยนะครับ เราบอกว่า absolute z1 บวก z2 ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ absolute z1 กำลัง2บวก z1 z2 bar บวก z2 z1 bar บวก absolute z2 กำลัง2คือท่องจำไปเลยนะครับ แล้วถ้าหากว่าตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้ก็เป็นลบทั้งคู่ โอเคนะครับ ตอบยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ 5 นะครับ